วินัยคือรากฐานของความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพ การงาน การเงิน หรือความสัมพันธ์ คนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่ ไม่ใช่คนที่มีพรสวรรค์มากที่สุด แต่คือคนที่ทำสิ่งที่ควรทำได้อย่างสม่ำเสมอ โดยไม่ต้องรอให้มีแรงบันดาลใจหรืออารมณ์พาไป วินัยจึงเปรียบเสมือนกล้ามเนื้อที่แข็งแรง ซึ่งไม่สามารถสร้างขึ้นได้ชั่วข้ามคืน แต่ต้องฝึก ฝืน และพัฒนาทีละน้อยอย่างต่อเนื่อง หลายคนเริ่มต้นด้วยความตั้งใจดี มีเป้าหมาย มี plan แต่กลับหยุดลงกลางทางเพราะใช้วิธีผิด เช่นพยายามฝืนใจตัวเองมากเกินไป หรือคาดหวังผลลัพธ์ไวเกินไป จึงรู้สึกว่าการมีวินัยเป็นเรื่องยากและน่าเบื่อ ทั้งๆที่จริงแล้ว วินัยที่ถาวรเกิดจากการวางระบบที่ฉลาด การเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ และการเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ ที่ทำซ้ำได้โดยไม่เหนื่อยเกินไป บทความนี้จะพาคุณไปเรียนรู้วิธีสร้างวินัยอย่างถาวร ไม่ใช่แค่ตั้งใจ แต่ทำได้จริง และทำได้ทุกวัน ด้วยแนวคิดที่เข้าใจง่าย ลงมือทำได้ทันที และสำคัญที่สุด เปลี่ยนคุณให้กลายเป็นคนมีวินัยโดยธรรมชาติ หนึ่ง เข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ก่อนสร้างวินัย ก่อนที่คุณจะเริ่มต้นสร้างวินัยกับตัวเอง สิ่งสำคัญที่สุดคือคุณต้องเข้าใจธรรมชาติมนุษย์อย่างแท้จริง เพราะหลายครั้งที่เราล้มเหลว ไม่ใช่เพราะเราไม่เก่งพอ แต่เพราะเราพยายามฝืนธรรมชาติมนุษย์มากเกินไป ซึ่งส่งผลให้เราหมดแรงใจ ท้อแท้ และรู้สึกว่าวินัยไม่ใช่เรื่องของเรา โดยธรรมชาติ มนุษย์มีแนวโน้มที่จะเลือกสิ่งที่ง่าย สบาย และคุ้นเคย มากกว่าสิ่งที่ท้าทายหรือเหน็ดเหนื่อย สมองของเราชอบการรางวัลทันที เช่นการนอนต่อ การเลื่อนดูโซเชียล หรือการกินของหวาน เพราะสิ่งเหล่านี้ให้ความรู้สึกดีในทันที ขณะที่การออกกำลังกาย อ่านหนังสือ หรือทำงาน มักจะให้ผลลัพธ์ในระยะยาว และต้องใช้พลังใจมากกว่า จึงไม่น่าแปลกใจเลยที่หลายคนพลาดพลั้งบ่อยๆ อีกหนึ่งธรรมชาติสำคัญคือ สมองของมนุษย์พยายามประหยัดพลังงานโดยการสร้างนิสัยอัตโนมัติ เมื่อใดก็ตามที่เราทำสิ่งใดซ้ำๆ สมองจะบันทึกมันไว้เป็นโปรแกรมลัด เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องใช้ความคิดหรือพลังงานมากเกินไป นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราจึงทำอะไรเดิมๆซ้ำๆ โดยไม่ต้องคิด เช่นล้างหน้าแบบเดิม ขับรถเส้นทางเดิม กินอาหารเช้าแบบเดิม เป็นต้น หากคุณเข้าใจสิ่งนี้ คุณจะหยุดโทษตัวเองว่าไม่มีวินัย หรือไม่พยายามพอ แล้วจะเริ่มหันมาใช้แนวทางที่เข้ากับธรรมชาติของคุณมากกว่า นั่นคือ ลดการพึ่งแรงใจ แล้วใช้กลยุทธ์ที่ปรับพฤติกรรมผ่านสิ่งแวดล้อม และความถี่ของการกระทำแทน วิธีนำหลักการนี้ไปใช้จริง เปลี่ยนการต้านให้เป็นการกลืน อย่าตั้งเป้าเปลี่ยนชีวิตแบบสุดโต่งในชั่วข้ามคืน เพราะสมองจะต่อต้านอย่างรุนแรง แต่ให้ค่อยๆ ปรับพฤติกรรมทีละน้อย เช่นหากอยากเลิกเล่นมือถือก่อนนอน แทนที่จะหักดิบ ให้เริ่มด้วยการเลื่อนเวลาใช้งานน้อยลงวันละ สิบ นาที และหาสิ่งอื่นมาแทนที่ เช่นหนังสือหรือดนตรีเบาๆ ใช้การเชื่อมโยงเพื่อสร้างนิสัยใหม่ สมองชอบความคุ้นเคย ดังนั้นให้สร้างกิจกรรมใหม่โดยการเชื่อมโยงกับกิจกรรมเดิม เช่นหลังแปรงฟันเท่ากับอ่านหนังสือหนึ่งหน้า หรือหลังตื่นนอนเท่ากับดื่มน้ำหนึ่งแก้ว สิ่งเหล่านี้จะฝังตัวเป็นกิจวัตรได้ง่ายขึ้นมาก คาดการณ์แล่นกันแรงต้านและวางแผนรับมือ อย่ารอให้อารมณ์หรือแรงจูงใจมา เพราะมันไม่คงที่ แต่จงเตรียมรับมือ เช่นถ้ารู้ว่าเช้าวันพรุ่งนี้จะง่วงมาก วางชุดออกกำลังกายไว้ปลายเตียง หรือเตรียมเพลงโปรดไว้เปิดทันทีที่ตื่นนอน หยุดคิดแบบขาวดำ หลายคนพลาดเพราะคิดว่าถ้าทำไม่ได้ตามเป้า แปลว่าเราล้มเหลว เช่นตั้งใจว่าจะออกกำลังกาย สามสิบ นาที แต่พอเหลือเวลา สิบ นาทีก็ไม่ทำเลย เพราะคิดว่าไม่สมบูรณ์ วิธีที่ดีกว่าคือทำเท่าที่ทำได้ แล้วปรับปรุงต่อไป การเข้าใจธรรมชาติของตัวเองไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการรู้จักตัวเองอย่างลึกซึ้ง และปรับแผนให้เข้ากับวิถีที่สมองและร่างกายยอมรับได้ เมื่อคุณเลิกฝืน แล้วเริ่มออกแบบพฤติกรรมให้สอดคล้องกับธรรมชาติของมนุษย์ วินัยจะไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป แต่มันจะกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันที่เกิดขึ้นเองโดยไม่ต้องฝืนใจ
สอง เริ่มจากสิ่งเล็กที่สุด แต่ทำซ้ำ หนึ่งในกับดักใหญ่ที่สุดของคนที่พยายามสร้างวินัย คือการตั้งเป้าหมายที่ใหญ่เกินไปตั้งแต่วันแรก เพราะรู้สึกว่าเป้าหมายต้องท้าทาย ต้องสุด ต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ได้ทันที เช่น จะตื่นตีห้าออกกำลังกายวันละหนึ่งชั่วโมง หรือจะอ่านหนังสือวันละ ห้าสิบ หน้า ทั้งที่ก่อนหน้านั้นแทบไม่เคยทำสิ่งเหล่านี้เลยแม้แต่วันเดียว ผลลัพธ์คืออะไร คุณทำได้ในวันแรกหรือสองวัน อาจจะสามวัน แต่หลังจากนั้นเมื่อเจอความเหนื่อย เจอความเบื่อ หรือแค่มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเข้ามา คุณก็ล้มเลิก เพราะสมองรู้สึกว่าสิ่งนั้นยากเกินไป และไม่อยากทำอีก วิธีที่ได้ผลจริงในระยะยาวกลับเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง นั่นคือ เริ่มจากสิ่งเล็กที่สุดที่คุณสามารถทำได้ทุกวันโดยไม่ล้มเลิก ความลับของวินัยไม่ใช่ความยิ่งใหญ่ แต่คือความต่อเนื่องและความง่าย ที่ทำให้สมองค่อยๆยอมรับ และเปลี่ยนพฤติกรรมจนกลายเป็นนิสัยแบบอัตโนมัติ ทำไมต้องเล็ก สมองของมนุษย์ถูกออกแบบให้ต่อต้านสิ่งใหม่ที่ดูเหนื่อย ยาก และใช้พลังงาน ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงใหญ่ ๆ ในครั้งเดียว จะกระตุ้นให้สมองต่อต้านทันที แต่หากสิ่งที่คุณจะทำดูเล็กมากจนปฏิเสธไม่ได้ เช่น เขียนไดอารี่วันละหนึ่งประโยค หรือวิดพื้นวันละสองครั้ง สมองจะยอมให้คุณทำ และเมื่อทำซ้ำไปเรื่อยๆ มันจะเริ่มยอมรับพฤติกรรมเหล่านั้นเป็นความคุ้นเคย ตัวอย่างพฤติกรรมเล็กๆ ที่เปลี่ยนชีวิต แทนที่จะอ่านหนังสือวันละหนึ่งชั่วโมง เริ่มจากวันละสองหน้า แทนที่จะออกกำลังกายหนึ่งชั่วโมง เริ่มจากวิดพื้นห้าครั้ง หรือเดินสามนาที แทนที่จะเขียนบันทึกประจำวัน เขียนความคิดดีๆ แค่หนึ่งประโยค แทนที่จะงดมือถือก่อนนอน วางมือถือห่างจากเตียง หนึ่ง เมตรก่อนนอน ห้า นาที เทคนิคเสริม คือกฎ สอง นาที และการสร้างโมเมนตัม กฎ สอง นาทีคือแนวคิดที่ว่าถ้าพฤติกรรมนั้นเริ่มได้ภายใน สอง นาที จงทำเลย เช่น เปิดหนังสือ อ่านบทแรก ยืดตัวก่อนนั่งทำงาน หรือแค่เปิดสมุดวางปากกาให้พร้อม การกระทำเล็กๆนี้ คือการปลุกการเคลื่อนไหว และสร้างโมเมนตัม เพราะเมื่อเริ่มลงมือทำแล้ว เรามักจะทำต่อโดยไม่รู้ตัว ลองนึกถึงวันที่คุณขี้เกียจออกกำลังกาย ถ้าคุณแค่ใส่รองเท้า เปิดเพลง แล้วเดินออกจากบ้าน สมองจะเริ่มตื่นตัว แล้วคุณจะรู้สึกว่า ไหนๆก็เริ่มแล้ว ทำต่ออีกหน่อยก็ได้ สิ่งเล็กๆนี้คือจุดเริ่มของวินัยที่ถาวร การวัดความสำเร็จแบบใหม่ เลิกวัดความสำเร็จจากขนาดของการกระทำ แต่วัดจากความต่อเนื่องแทน ถ้าคุณทำได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทุกวัน ภายใน หนึ่ง ปี คุณจะเปลี่ยนไปมากกว่า สามร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์แน่นอน เพราะการทำสิ่งเล็กๆ ซ้ำๆ มีผลสะสมมหาศาลแบบทบต้น ลองนึกถึงการเก็บเงิน วันละ สิบ บาท ฟังดูน้อยมาก แต่ถ้าทำทุกวันเป็นปี กลับได้มากกว่าคนที่หวังจะเก็บครั้งละเยอะๆ แต่ทำได้แค่เดือนละหนึ่งครั้ง วินัยก็เช่นเดียวกัน คุณไม่ต้องเริ่มด้วยการทำให้ยิ่งใหญ่ แต่ต้องเริ่มให้ได้ แล้วทำซ้ำโดยไม่ขาด สรุปแนวทางการเริ่มจากเล็กแต่ได้ผล เลือกกิจกรรมที่ง่ายเกินกว่าจะปฏิเสธ เชื่อมพฤติกรรมใหม่เข้ากับกิจกรรมเดิม ใช้กฎ สอง นาทีเพื่อเริ่มและปลุกโมเมนตัม วัดความสำเร็จจากความสม่ำเสมอไม่ใช่ขนาดของผลลัพธ์ เชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ทำให้เกิดผลยิ่งใหญ่ในระยะยาว ถ้าคุณเริ่มต้นวันนี้ด้วยสิ่งเล็กที่สุด และทำซ้ำทุกวัน คุณจะเปลี่ยนตัวเองได้แบบถาวร โดยไม่รู้สึกว่ากำลังพยายามเลยด้วยซ้ำ สาม ใช้ระบบมากกว่าใช้แรงใจ หลายคนคิดว่าสิ่งที่ทำให้เรามีวินัยคือ ความตั้งใจหรือแรงบันดาลใจ แต่ในความเป็นจริงแล้ว สิ่งเหล่านี้เป็นทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดได้ พลังใจมีขีดจำกัด และไม่สามารถพึ่งพาได้ในทุกสถานการณ์ โดยเฉพาะเมื่อเหนื่อย เครียด หรือเบื่อ เรามักจะพ่ายแพ้ต่อความรู้สึกได้ง่ายดาย หากเราต้องใช้พลังใจทุกวันในการต่อสู้กับความขี้เกียจหรือแรงต้าน สมองจะเหนื่อย และในที่สุดเราก็จะล้มเลิกเป้าหมายลง สิ่งที่ได้ผลจริงในระยะยาวคือ การสร้างระบบ หรือพูดง่ายๆ คือ การออกแบบชีวิตให้พฤติกรรมที่ดีเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ ไม่ต้องใช้แรงใจ ไม่ต้องฝืน แต่ให้ระบบช่วยจัดการแทน ทำไมระบบถึงสำคัญ ระบบคือโครงสร้างในชีวิตประจำวันที่คอยกำหนดการตัดสินใจแทนเรา เช่น คนที่อยากกินคลีน แต่ในตู้เย็นเต็มไปด้วยของทอดและน้ำอัดลม ก็ต้องใช้พลังใจสูงมากในการอ้านทานทุกวัน ในขณะที่คนที่เตรียมอาหารคลีนไว้ล่วงหน้า หรือลงแอปสั่งอาหารเพื่อสุขภาพเป็นประจำ ก็จะไม่ต้องคิดเยอะ เพราะระบบช่วยให้ตัดสินใจง่ายขึ้น ระบบดีๆ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความพยายาม แต่มาจากการวางแผนล่วงหน้า และจัดสภาพแวดล้อมให้เหมาะสม ซึ่งจะช่วยประหยัดพลังใจ ลดแรงต้าน และสร้างความต่อเนื่องโดยธรรมชาติ ตัวอย่างวิธีการใช้ระบบแทนแรงใจ วางกิจกรรมไว้ในตารางเวลาอย่างแน่นอน เช่น ทุกเช้า เจ็ดโมงถึง เจ็ดโมงครึ่ง คือเวลาวิ่ง หรือ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที คือตอนอ่านหนังสือ การมีเวลาเฉพาะเจาะจงจะลดโอกาสผัดวันประกันพรุ่ง ใช้เทคนิคการบล็อกเวลา แทนที่จะหวังว่ามีเวลาว่างแล้วค่อยทำ ให้กำหนดเวลาทำงานหรือฝึกวินัยไว้ก่อน เช่น ปิดการแจ้งเตือนโซเชียลหนึ่งชั่วโมงหลังตื่นนอน แล้วโฟกัสกับเป้าหมาย วางสิ่งกระตุ้นให้เห็นง่าย เช่น อยากอ่านหนังสือมากขึ้น ก็วางหนังสือไว้บนหมอน อยากออกกำลังกาย ก็วางรองเท้ากีฬาข้างเตียง หรือเตรียมชุดไว้ล่วงหน้า เอาสิ่งล่อใจออกจากสายตา เช่น ถ้าคุณอยากลดการเล่นมือถือ ก็อย่าเสียบชาร์จไว้ข้างเตียง อยากลดขนมหวาน ก็อย่าซื้อเข้าบ้าน เพราะถ้าต้องใช้พลังใจในการอดทนทุกวัน คุณจะแพ้ในที่สุด ใช้กฎการลงโทษหรือรางวัลแบบง่ายๆ เช่น ถ้าทำตามระบบได้ครบ ห้า วัน ให้รางวัลตัวเองเล็กๆ เช่น คาเฟ่ ร้านหนังสือ หรือวันพัก หากพลาดก็บริจาคเงิน หรืองดดูซีรีส์หนึ่งคืน เพื่อให้สมองรับรู้ว่าทุกพฤติกรรมมีผลตามมา ระบบเท่ากับตัวช่วยที่ทำงานแทนเรา ลองคิดว่าระบบคือ เลขาส่วนตัวที่คอยจัดเตรียมทุกอย่างให้พร้อม เพื่อให้คุณไม่ต้องเสียเวลาคิดมาก ระบบที่ดีจะช่วยให้พฤติกรรมที่ดีเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้นเรื่อยๆ คนที่มีวินัยถาวรไม่ใช่คนที่ฝืนใจเก่งกว่าเรา แต่คือคนที่มีระบบรองรับทุกพฤติกรรมที่อยากทำ เช่น คนที่ออกกำลังกายสม่ำเสมอ มักจะมียิมใกล้บ้าน มีเวลาเฉพาะ มีเพื่อนออกกำลังกายด้วย คนที่มีรายจ่ายน้อย มักจะมีระบบหักเงินอัตโนมัติ ฝากเข้าบัญชีออมก่อนใช้ คนที่ไม่เล่นมือถือในเวลางาน มักล็อกแอปไว้หรือใช้โหมดโฟกัสบนอุปกรณ์ สรุปแนวคิดหลักของหัวข้อนี้ หยุดใช้พลังใจอย่างสิ้นเปลือง แล้วหันมาใช้พลังจากระบบที่ออกแบบไว้ล่วงหน้า ระบบจะช่วยลดแรงต้านในใจ เพราะไม่ต้องตัดสินใจใหม่ทุกวัน เมื่อทุกอย่างเกิดขึ้นเป็นรูทีน สมองจะเริ่มจดจำและทำสิ่งนั้นโดยอัตโนมัติ จำไว้ว่า แรงใจอาจหมด แต่ระบบจะอยู่ และนั่นคือเหตุผลที่วินัยแบบยั่งยืน ต้องอิงกับระบบ ไม่ใช่แค่แรงบันดาลใจ
สี่. เปลี่ยนพฤติกรรมให้กลายเป็นอัตลักษณ์ การสร้างวินัยที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณทำอะไร แต่ขึ้นอยู่กับว่าคุณเห็นว่าตัวเองเป็นใคร เพราะมนุษย์เราจะกระทำสิ่งที่สอดคล้องกับภาพลักษณ์ในใจของตนเอง หากคุณเห็นว่าตัวเองเป็นคนขี้เกียจ คุณจะหาเหตุผลมาสนับสนุนความคิดนั้น และหลีกเลี่ยงการกระทำที่ท้าทาย แต่ถ้าคุณเชื่อว่าคุณคือคนมีวินัย คุณจะกระทำทุกอย่างให้สอดคล้องกับสิ่งนั้น แม้ในวันที่ไม่อยากทำ นี่คือแก่นแท้ของการสร้างวินัยให้ถาวร คือการเปลี่ยนพฤติกรรมให้กลายเป็นอัตลักษณ์ หรือที่เรียกว่า identity based habits ซึ่งเป็นหลักการสำคัญจากหนังสือ Atomic Habits ของเจมส์ เคลียร์ที่อธิบายว่า นิสัยที่มั่นคงที่สุดในโลกคือสิ่งที่เกิดจากตัวตน ไม่ใช่แค่เป้าหมาย เปรียบเทียบให้ชัดเจน เป้าหมาย outcome based ฉันจะอ่านหนังสือวันละ สามสิบ หน้า กระบวนการ process based ฉันจะอ่านทุกคืนก่อนนอน อัตลักษณ์ identity based ฉันคือคนรักการเรียนรู้ หากคุณปรับตัวตนในใจให้กลายเป็นคนแบบที่คุณอยากเป็น พฤติกรรมจะตามมาโดยธรรมชาติ เพราะคุณไม่ได้แค่ทำตามแผน แต่คุณกำลังดำรงอยู่ในบทบาทใหม่ วิธีเปลี่ยนอัตลักษณ์ผ่านพฤติกรรม เริ่มจากพฤติกรรมเล็กๆ ทุกครั้งที่คุณทำพฤติกรรมที่สอดคล้องกับอัตลักษณ์ใหม่ คุณกำลังลงคะแนนเสียงให้กับตัวตนนั้น เช่น อ่านหนังสือหนึ่งหน้าเท่ากับหนึ่งคะแนนให้คนรักการอ่าน หรือเก็บที่นอนทุกเช้า เท่ากับหนึ่งคะแนนให้คนมีระเบียบ พูดกับตัวเองในแบบใหม่ เปลี่ยนคำพูดภายในตัวเอง เช่น จากฉันจะพยายามมีวินัย เป็นฉันคือคนมีวินัย เพราะสมองเชื่อในคำพูดที่คุณพูดบ่อยที่สุด โดยเฉพาะคำพูดที่คุณบอกกับตัวเอง ใช้หลักฐานสนับสนุนตัวตนใหม่ บันทึกความสำเร็จเล็กๆ ทุกวัน เช่น เขียนสั้นๆว่า วันนี้ฉันออกกำลังกายครบ วันนี้ฉันไม่เลื่อนปลุก วันนี้ฉันไม่กินของหวาน หลักฐานเหล่านี้คือข้อพิสูจน์ว่า คุณเป็นคนแบบที่คุณอยากเป็นอยู่แล้ว สร้างสภาพแวดล้อมที่สนับสนุนตัวตนใหม่ เช่น ถ้าคุณอยากเป็นคนสุขภาพดี ให้ติดภาพแรงบันดาลใจไว้ที่ตู้เย็น หรือจัดห้องให้เหมาะกับการนอนหลับดีขึ้น ถ้าคุณอยากเป็นนักอ่าน ให้พกหนังสือติดตัวทุกที่ หรือมีชั้นหนังสือที่หยิบง่าย สภาพแวดล้อมคือกระจกสะท้อนตัวตนของคุณ ทำไมการเปลี่ยนตัวตนจึงได้ผล เพราะมนุษย์เราจะทำทุกอย่างเพื่อไม่หักล้างตัวตนในใจ ถ้าคุณมองตัวเองเป็นนักกีฬา คุณจะไม่อยากขี้เกียจ ถ้าคุณมองตัวเองเป็นคนตรงเวลา คุณจะพยายามไปก่อนเวลาเสมอ เพราะการทำตรงข้ามจะรู้สึกฝืนความเป็นตัวเอง และทำให้คุณไม่สบายใจ นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนบางคนไม่เคยหยุดออกกำลังกาย ไม่ใช่เพราะเขาฝืนใจเก่งกว่าใคร แต่เพราะเขามองว่าฉันคือคนที่ออกกำลังกาย เขาไม่ต้องพยายามฝืนอะไรเลย พฤติกรรมเป็นเพียงการสะท้อนตัวตน วิธีเช็คว่าอัตลักษณ์ของคุณคืออะไร ลองสังเกตว่าในแต่ละวันคุณพูดกับตัวเองอย่างไร เช่น ฉันไม่ใช่คนเก่งเรื่องนี้หรอกนะ คุณจะไม่กล้าลอง ฉันขี้เกียจเกินไป คุณจะยิ่งผัดวันประกันพรุ่ง ฉันคือคนที่เรียนรู้ทุกวัน คุณจะหาวิธีพัฒนาตัวเองเสมอ หากคุณอยากเปลี่ยนพฤติกรรมให้ถาวร จงเปลี่ยนคำพูดและภาพในใจ แล้วลงมือพิสูจน์ทุกวันว่าคุณเป็นคนแบบนั้น ด้วยการทำสิ่งเล็กๆ ที่สอดคล้องกับตัวตนใหม่อย่างสม่ำเสมอ บทสรุปวินัยไม่ใช่เรื่องยาก ถ้าคุณเข้าใจวิธีสร้าง เมื่อพูดถึงวินัย หลายคนมักจะนึกถึงความฝืน ความเครียด หรือการห้ามใจ แต่ในความเป็นจริง วินัยที่ถาวรไม่ใช่การบังคับตัวเองให้ทำสิ่งที่ไม่อยากทำตลอดเวลา แต่คือการออกแบบชีวิตให้สิ่งที่ดีเกิดขึ้นได้ง่าย และซ้ำได้โดยไม่ต้องพยายามต่างหาก คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนเข้มงวดหรืออดทนเกินมนุษย์ทั่วไป แค่เพียงเข้าใจธรรมชาติของตัวเอง เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ใช้ระบบแทนแรงใจ และที่สำคัญที่สุด คือเปลี่ยนวิธีคิดให้เห็นว่า วินัยคือส่วนหนึ่งของตัวตน ไม่ใช่แค่สิ่งที่คุณต้องทำตามเป้าหมายชั่วคราว เมื่อคุณค่อยๆ ฝึกพฤติกรรมให้สอดคล้องกับอัตลักษณ์ใหม่ วินัยจะไม่ใช่เรื่องที่ต้องฝืนอีกต่อไป แต่มันจะกลายเป็นนิสัยที่ฝังแน่น เป็นส่วนหนึ่งของคุณโดยธรรมชาติ ไม่ว่าเป้าหมายใดในชีวิต สุขภาพที่ดี รายได้ที่มั่นคง ความสำเร็จในอาชีพ หรือความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน ทุกอย่างล้วนมีจุดเริ่มต้นจากวินัยในสิ่งเล็กๆ ที่ทำซ้ำได้ทุกวัน และคุณสามารถเริ่มต้นได้ตั้งแต่วันนี้ ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์และช่วยให้คุณเข้าใจการสร้างวินัยได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น อย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ ส่งต่อให้เพราะที่คุณรัก หรือคนที่กำลังเริ่มต้นพัฒนาตัวเองเช่นเดียวกัน เพราะบางครั้งแค่แนวคิดดีๆ ก็สามารถเปลี่ยนชีวิตคนหนึ่งได้อย่างมหาศาล ขอบคุณค่ะ